ใกล้วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาก็วันอาสาฬหบูชา พอเข้าพรรษาเนี่ยพระ ก็ต้องเรียน พระที่บวชยังไม่ได้พรรษาก็ต้องเรียนนักธรรมตรี พระที่บวช1 พรรษา สอบนักธรรมตรีได้ก็เรียนนักธรรมโท นี่เรียนนักธรรมโทธรรมเอกเนี่ย ต้องอ่านเอง ธรรมตรีเนี่ยก็มีอาจารย์สอน ธรรมโทเนี่ยถือว่า ต้องดูแลตัวเองให้ได้ อ่านเอา ไม่ได้ยากอะไรวิชาธรรม อ่านจำ ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามอาจารย์เอา เมื่อวานพระท่านก็ถาม <coughs> คือเป็นพระใหม่นะบางทีเจอคำศัพท์บางอย่างก็อาจจะไม่เข้าใจ ท่านถามว่า อรหันต์กับอรหัตผลต่างกันอย่างไร พระอรหันต์นะที่เราเคยได้ยิน อรหันตผลอรหัตผลเนี่ย มันต่างกันอย่างไร คำว่าอรหันต์เนี่ยหมายความว่าอย่างไร คำว่าอรหันต์เนี่ย ก็หมายความว่าการศึกษาตาม แนวทางศีลสมาธิปัญญาจนถึงที่สุด ที่สุดของการศึกษา ศีลสมาธิปัญญาก็ได้ ถ้าเราปฏิบัติ ตามศีลสมาธิปัญญา ทำไปเรื่อยๆเราจะมีความเจริญมีความรู้ความเข้าใจ ธรรมะมากขึ้น จนถึงระดับสูงสุด จึงใช้คำว่าพระอรหันต์ พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หมดกิเลสอะไร มันก็มีความหมาย หลายอย่าง แต่ก็ให้เข้าใจว่าเป็นการศึกษาศีลสมาธิปัญญาจนถึงที่สุด สุดเมื่อไหร่ก็เรียกว่าอรหันต์ เหมือนกับการศึกษาในทางโลกเปรียบเทียบเราเรียน อนุบาลประถมมัธยม ปริญญาตรีโทเอก เราจบปริญญาเอกก็คือสูงสุดในการศึกษาทางโลก เขาก็เรียกเราว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์คือตำแหน่งสูงสุดทางการศึกษาทางโลก แต่ว่าอรหันต์เนี่ยคือ ตำแหน่งสูงสุดในการศึกษาทางธรรม แต่ว่าการศึกษาทางธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ เหมือนทางโลก คำว่าศึกษาเนี่ยใช้คำว่าสิกขา พระเนี่ยต้อง ศึกษาสามเรื่อง พระที่มาบวชใหม่ ก็ต้องจำให้แม่นเลย เราเป็นพระตรวจดูว่าเรามีศีลหรือไม่ อันนี้ข้อหนึ่ง ศีลและสิกขา อันที่สองสมาธิเรามีหรือไม่ สมาธิเนี่ยใช้คำว่าจิตตสิกขา ศึกษาเข้าไปในจิตในใจ อันที่สามปัญญา ปัญญาสิกขา สามอย่างศึกษาสามเรื่อง ศึกษาไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิดทั้งปวง คำว่าอรหันต์ก็คือเป็นจุดสูงสุดของการศึกษาทางพุทธศาสนาก็ได้ เป็นพระอรหันต์นั่นแหละ อย่างพุทธเจ้าเราก็ใช้คำว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธสาวกที่ปฏิบัติ ตามคำสอนของพระองค์ถึงที่สุดก็เรียกว่าพระอรหันต์ ทีนี้คำว่าอรหัตผล หมายความว่าอย่างไร อรหัตผลมันก็เป็นเครื่องชี้ว่าคนคนนั้นเป็นพระอรหันต์หรือไม่ ผลที่เขาได้รับจากการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญา ที่สุดของการปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเกิดผลอย่างไร ก็มีความหมายหลายใน หลาย หลายอย่าง อันแรกคือพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ความทุกข์ทั้งปวงในทั้งชาตินี้และชาติหน้าชาติโน้นด้วย เจ้าแสดงธรรม ธรรมจักรในก็เรื่อง พระองค์แสดงธรรมเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ เมื่อเป็นพระอรหันต์เนี่ยมันก็สิ้นทุกข์ไม่มีความทุกข์ทั้งกายและใจ ไม่มีความทุกข์เลย นี่คืออรหัตผลเนี่ยผลของการเป็นพระอรหันต์ก็คือไม่มีความทุกข์เลย พ้นจากเหตุแห่งความทุกข์ก็ได้ พ้นจากกิเลส กิเลสเนี่ยเป็นเหตุแห่งความทุกข์ กิเลสมีสามอย่าง มีความโลภ ความโกรธ ความหลง ถ้าเรายังมีสามอย่างอยู่เนี่ย ก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่เมื่อไหร่ที่มันหมดกิเลส คือหมดเหตุแห่งความทุกข์ หมดเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิด หมดกิเลสก็คือเป็นพระอรหันต์ พ้นจากวัฏฏะสงสารก็ได้ พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ได้ ปุถุชนทั่วไปมันก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้จักจบจักสิ้น ชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์ ชาติหน้าเกิดเป็นเทวดา เป็นพรหม หมดบุญก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นเปรตอสุรกาย เป็นสัตว์นรกได้หมดเลย ถ้าเกิดชาติไหนเราทำผิดทำพลาดไป วนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วมันออกจากวัฏฏะสงสาร ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิด หมดทุกข์ก็ได้ หมดกิเลสก็ได้ หมดจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ได้ นี่มาดูคำศัพท์ว่าคำว่าอรหันต์เนี่ยมันมีรากศัพท์อย่างไร รากศัพท์ก็มีได้หลายความหมายอีกเหมือนกัน อรหันต์เนี่ยมันมาจากคำว่าอารกะก็ได้ อารกะแปลว่าผู้ไกล ผู้ไกลจากกิเลสนั่นแหละ ไกลจากกิเลสหมายความว่ากิเลสตามไม่ทัน กิเลสไม่มาเกี่ยวข้องด้วย หมดเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิด หมดเหตุแห่งความทุกข์ก็ได้ อันที่สองเนี่ยมันมาจากคำว่าอริ อริกับคำว่าหตะ สองคำ อริแปลว่าศัตรู หัตตะแปลว่าทำลายเสียสิ้น แปลว่าทำลายนะหัตตะ ทำลายศัตรูจนหมดสิ้น ศัตรูของเราก็คือกิเลส พระเราเนี่ยต้องสู้กับศัตรูคือกิเลส ทหารเขาก็สู้กับศัตรูที่มาลุกรานบ้านเมือง แต่ว่าพระเนี่ยสู้กับตัวเอง สู้กับกิเลสในใจ สู้กับมันจนมันหมดไป หมดไปก็เป็นพระอรหันต์ อริหัตตะ ทำลายกิเลส คำที่สามเนี่ย อรหัตตะ อระบวกกับหัตตะ อระบวกกับหัตตะแปลว่าพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็ได้ ไม่ต้องไปเกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทวดา เป็นสัตว์นรก เป็นเปรตอสุรกาย ออกจากวัฏฏะสงสาร อรหัตตะ อรหะ อรหะ อรหัตตะ อรหัตตะก็ได้ คำหนึ่งแปลว่าผู้ควรแก่การบูชาของเทวดาและมนุษย์ คำว่าอรหันต์เนี่ยมันหมายถึงว่ามนุษย์ หรือว่าสัตว์โลก สัตว์โลกทั้งเทวดามารพรหมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย มันพัฒนาจนถึงที่สุดแล้ว ไม่มีอะไรเหนือกว่านี้อีกแล้ว ที่สุดของการวิวัฒนาการ ของสัตว์ ในภพภูมิต่างๆก็ได้สุดท้ายก็ต้องไปอยู่ที่ อรหันต์ จึงว่าเป็นผู้ที่ควรแก่ของนำมาบูชา นี่คือความหมายของคำว่าอรหันต์ เป็นที่สุดเลยที่สุดของทุกสิ่งเลยก็ได้ งั้นเราก็ตรวจดูตัวเอง เครื่องบ่งชี้ว่าใครจะเป็นพระอรหันต์อยู่ที่กิเลสมี มากมีน้อยหรือว่าหมดไป ปฏิบัติไปเรื่อยก็เป็นพระอริยะขั้นต้นคือโสดาบัน โสดาบันเกิดอีก7ชาติกิเลสน้อยลง อย่างถ้าเราเนี่ยเต็มเลยกิเลส 100% คนทั่วไปปุถุชนกิเลส 100% เป็นพระโสดาบันกิเลสก็ลดลงครูบาอาจารย์บอกว่าลดลงไป 30% เป็นพระสกทาคามีก็เบาบางลงไปอีก เป็นพระอนาคามี ตัดกามได้กิเลสแทบไม่มีเลยมีแต่ อวิชชาเบาบางเท่านั้น ไปดับในชั้นพรหมเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสสิ้นเชิง ตรวจดูว่าเรา ปฏิบัติธรรมเราเป็นพระเนี่ยเรามีศีลไหม เรามีสมาธิไหมเรามีปัญญาไหม ศีลมีอยู่แล้วสมาธิเราทำกันบ้างไหมพระ นั่งสมาธิกันบ้างหรือเปล่า ปัญญา หาความจริง ในกายในใจในขันธ์ห้าแยกออกไปให้มันเห็นว่าไม่ใช่เรามีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ถือว่าไตรสิกขาไม่สมบูรณ์ ถ้าไม่สมบูรณ์เนี่ยกิเลสมันก็ยังเยอะเหมือนเดิม วัดกันด้วยกิเลส กิเลสหมดเมื่อไหร่ก็เป็นพระอรหันต์พ้นจากทุกข์ทั้งปวงพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เอาฝากเอาไว้เท่านี้